ช็อปสินค้าดิวตี้ฟรีได้ง่ายๆ ที่ King Power Application เดินทางอุ่นใจ ปลอดภัยไปกับกรมทางหลวง ชอบของอร่อยต้องชอบไทยทิปช็อปได้แล้ววันนี้ผ่านทางช่องทางออนไลน์และร้านค้าชั้นนำ เดินทางอุ่นใจ ปลอดภัยไปกับกรมทางหลวง ขอต้อนรับเข้าสู่โลกของ Exofood Thailand ศูนย์วิจัยแมลงที่มีจุดเริ่มต้น จากคนเลี้ยงสัตว์แปลกกลุ่มเล็กๆ ที่มารวมตัวกันศึกษาวิจัย เพื่อผลิตอาหารที่มีคุณค่าและมีคุณภาพ ให้กับสัตว์แปลกที่พวกเขารักครับ มาติดตามไปด้วยกันกับคนเปลี่ยนโลกคู่นี้ว่า พวกเขาได้ลงมือทำอะไรกับแมลงต่างๆ และสิ่งนี้สามารถสร้างผลกระทบอย่างไร กับโลกของเรา รวมถึงไอเดียการต่อยอดในอนาคตครับ
ก็เดี๋ยวกำลังจะพาไปดูแนวทางการทำ lab ของเราทำ vertical farming นะครับที่เราเรียกว่าฟาร์มแนวตั้งนะครับด้วยพื้นที่จำกัดที่เรามีเนี่ยแล้วเราอยู่ในเมืองด้วย การใช้พื้นที่ของเราเนี่ยมันต้องใช้สอยได้อย่างมีประสิทธิภาพมากที่สุดนะครับเราก็เลยทำเป็น เป็นฟาร์มแบบ vertical farming ใช้ความสูงของของพื้นที่ให้ได้มากที่สุดทำเป็นล็อกล็อกล็อกแบบนี้เพื่อแบ่ง section ว่า section นี้เป็นแมลงที่เป็นตัวห้ำตัวเบียนที่เราทำการศึกษาตัวห้ำตัวเบียน section นี้เป็นแมลงที่ทำปุ๋ยอินทรีย์นะครับอย่างอันนี้ก็จะเป็นดูเบียนะครับเป็นแมลงสาบป่าอาร์เจนตินา เดี๋ยวจะเปิดให้ดูนะครับ จะเป็นตัวเล็กๆจะเป็นตัวเขาเรียกว่า ตัวในระยะที่สองนะครับระยะคาบที่สองครับ ก็แมลงสาบป่าอาร์เจนตินาเนี่ยเราก็เน้นเอาไปใช้กับเป็นอาหารสัตว์ Exotic Pet นะครับเพราะว่าเขามีคุณค่าทางโภชนาการสูงเขาสามารถกักเก็บอาหารในตัวเขาได้สูง เวลาเรา เราให้เขากินพวกฟักทองแครอทกินผักชนิดต่างๆเนี่ยแมลงพวกนี้ก็จะมีเบต้าแคโรทีนและเบต้าแคโรทีนพวกนั้นก็จะส่งต่อไปสู่สัตว์ exotic ที่กินไปด้วยนะครับตัวที่สองนี่ครับอันนี้อยากจะให้ดูเป็น มวนเพชฌฆาตครับมวนเพชฌฆาตที่เรา เลี้ยงเอาไว้เนี่ยเราตั้งใจที่จะเพาะพันธุ์มวนเพชฌฆาตเพื่อให้ไปเป็นตัวห้ำตัวเบียนในทางธรรมชาติช่วยเหลือเกษตรกรเพื่อที่จะช่วยเกษตรกรในการกำจัดศัตรูพืชเพราะมวลเพชฌฆาตเนี่ยมีลักษณะนิสัยที่จะชอบกินตัวหนอนต่างๆแล้วศัตรูพืชส่วนใหญ่ก็จะเป็นหนอนนะครับก็ เราเพาะพันธุ์เอาไว้เพื่อให้เขาช่วยเหลือเกษตรกรครับเดี๋ยวจะพาไปดูด้วงสาคูครับ หรือว่าด้วงมะพร้าวที่ทางเราตอนนี้ กำลัง พัฒนาสูตรพัฒนาวิธีการเลี้ยงแล้วก็พัฒนาผลิตภัณฑ์ เพื่อให้ไปเป็นอาหารมนุษย์ให้เป็นอาหารคนนะครับ หน้าตาก็จะเป็นประมาณนี้ แล้วก็นอกจากเราแล้วอะครับ เราก็ยังมีทำงาน partner up กับผู้ชำนาญการที่เป็นนักวิชาการนักกีฏวิทยานะครับ เดี๋ยวจะให้เขามาอธิบายให้ฟังว่า แมลงที่มีอยู่ในปัจจุบันเนี่ย มันเคยเป็นอาหารสัตว์ แล้วมันจะมาเป็นอาหารคนเนี่ยมันต้องมีวิธีการต้องมีขั้นตอนอะไรบ้างนะครับ
ครับ ก็อย่างแมลงที่เรา เห็นกันอยู่ทั่วไปอย่างเงี้ยครับว่าเป็นแมลงที่เราเอามากินกันอย่างเงี้ยจริงๆแล้วเนี่ยในในท้องตลาดเราก็จะเห็นสัตว์ประเภทจิ้งหรีดหนอนไหมเอ่อดักแด้ไหมอะนะครับแต่ว่าอย่างด้วงสาคูหรือว่าหนอนนกอย่างเงี้ยครับอันนี้จะต้องมีกรรมวิธีในการเลี้ยงที่พิเศษขึ้นมาอีกนิดนึงนะครับเนื่องจากโดยทั่วไปแล้วเนี่ยอย่างตัวของด้วงสาคูอย่างเงี้ยครับเขาจะถูกเลี้ยงอยู่ในกากมันสำปะหลังนะครับพอเราเลี้ยงไประยะเวลาหนึ่งแล้วกากมันสำปะหลังเนี่ยมันเริ่มเสียสภาพเริ่มมีการขึ้นของจุลินทรีย์เนี่ย เราเนี่ย ไม่สามารถที่จะเก็บเขาเนี่ยมาแล้วรับประทานได้เลยเพราะว่าจะทำให้ท้องเสียนะครับอย่างตัวของด้วงสาคูอย่างเงี้ยจะต้องมี process ในการล้างท้องเขาล้างท้องของเขาเนี่ยคือการโดยทั่วไปในเกษตรกรก็จะจับแช่น้ำนะครับแล้วก็เอามา ประกอบอาหารแพ็คถุงขายแต่อย่างของเราอะครับเราศึกษาไปแล้วว่าเออการล้างท้องด้วยน้ำเฉยๆเนี่ย มันไม่ได้ช่วยให้เชื้อโรคเนี่ยมันตายได้และอันนี้ก็จะเป็นอีกหนึ่ง process หนึ่งที่เราใช้ในการช่วยล้างท้องเพื่อให้ท้องเขาสะอาดขึ้นนะครับเราเนี่ยเลือกใช้เป็นเนื้อมะพร้าวเลยนะครับซึ่งเนื้อมะพร้าวเนี่ยก็จะมีความสะอาดนะครับไม่ใช่มะพร้าวที่ได้จากการทิ้งแล้วแล้วก็เอามาเลี้ยงนะครับอันนี้เป็นเนื้อมะพร้าวที่ได้จากการตัดแต่ง เราก็จะใช้ เลี้ยงในส่วนของด้วงสาคูเนี่ยเพื่อให้เขากินเนื้อมะพร้าวเข้าไปแทนที่ สิ่งปฏิกูลในลำไส้เขาก่อนนะครับก่อนที่เราจะเอาเขาเนี่ย ไปแช่ในน้ำอุณหภูมิที่เราใช้ในการล้างท้องเขาอีกทีหนึ่งเพื่อขับของเสียออกมานะครับ พอจบขั้นตอนนี้เนี่ยเราก็จะสังเกตว่าลำไส้ของเขาเนี่ยก็จะขาวมากนะครับ พอถึงขั้นตอนนี้แล้วเนี่ยเราก็จะสามารถนำไปบริโภคได้
อีกอย่างหนึ่งที่ที่ลืมไม่ได้เลยนะคะ ในตู้ต้องมีก็คือเป็นตัวถ้ำให้เขานอน แต่ถ้ำเนี่ยต้องเลือกขนาดให้พอดีกับตัวเขา เพราะเกิดเล็กไปเนี่ยเขาจะมีปัญหาเรื่องพวกกระดูกคด
ช่วงนี้นะครับผมจะพาคุณผู้ชมไปที่โรงเรียนเทศบาลคูหาสวรรค์จังหวัดพัทลุงซึ่งเป็นต้นแบบโรงเรียนคุณธรรมมีการสอดแทรกหลักสูตรคุณธรรมจริยธรรมผ่านกิจกรรมการเรียนรู้ต่างๆเพื่อสร้างเด็กดีเด็กเก่งไปพร้อมๆกันไปติดตามกันเลยครับ กรมส่งเสริมการปกครองท้องถิ่นมีหน้าที่ในการส่งเสริมและสนับสนุนการจัดการศึกษาท้องถิ่นให้ดำเนินการจัดการศึกษาที่เสริมสร้างคุณธรรมและจริยธรรมซึ่งเป็นนกลไกอย่างหนึ่งในการขับเคลื่อนให้องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นมีการบริหารจัดการที่ดีโดยเฉพาะการสร้างเครือข่ายเพื่อขับเคลื่อนการเสริมสร้างคุณธรรมและจริยธรรมสร้างจิตสำนึกให้เด็กและเยาวชนเป็นคนดีมีคุณภาพโครงการเสริมสร้างคุณธรรมและจริยธรรมในสถานศึกษาสังกัดองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นจัดขึ้นเพื่อคัดเลือกโรงเรียนต้นแบบเสริมสร้างคุณธรรมและจริยธรรมในสถานศึกษาสังกัดองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นที่มีผลงานดีเด่นซึ่งจะก่อให้เกิดการพัฒนาเครือข่ายด้านคุณธรรมและจริยธรรมอย่างเป็นรูปธรรมและยั่งยืน
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านสู่รั้วโรงเรียนเทศบาลบ้านคูหาสวรรค์ค่ะ โรงเรียนเทศบาลบ้านคูหาสวรรค์ มีการจัดกิจกรรมส่งเสริมคุณธรรมและจริยธรรมหลากหลายรูปแบบ และสามารถนำหลักธรรมจากพระพุทธศาสนาไปใช้ในชีวิตประจำวันได้ค่ะ
โรงเรียนเทศบาลคูหาสวรรค์จังหวัดพัทลุงนับเป็นโรงเรียนต้นแบบโรงเรียนคุณธรรมที่ได้มีการสอดแทรกหลักสูตรคุณธรรมจริยธรรมผ่านกิจกรรมการเรียนรู้ต่างๆอย่างกิจกรรมที่เห็นนี้คือการอบรมคุณธรรมจริยธรรมทุกวันศุกร์โดยครูผู้สอนและนักเรียนจะช่วยกันสมมติสถานการณ์ต่างๆที่เกิดขึ้นในแต่ละวันโดยจะเน้นเหตุการณ์หรือการกระทำใกล้ตัวมาวิเคราะห์แยกแยะระดับของการกระทำที่เรียกว่าคุณธรรมเชิงสัมพัทธ์ที่มีทั้งระดับดีระดับปกติและระดับชั่วเพื่อให้เด็กๆรู้จักเปรียบเทียบและเลือกระดับของการมีส่วนร่วมอีกด้วย
ทั้งหมดนี้นะครับก็เกิดขึ้นจากการที่โรงเรียนเนี่ยพยายามที่จะให้เด็กนักเรียนของเรานะครับ ได้เป็นผู้ที่มีคุณธรรมจริยธรรมที่ดีงามบนพื้นฐานของวัฒนธรรมไทยนะครับ
นอกจากนี้โรงเรียนแห่งนี้ยังมีกิจกรรมที่เกี่ยวข้องกับพระพุทธศาสนาอย่างกิจกรรมค่ายคุณธรรมสมาธิดีมีปัญญากิจกรรมชวนน้องท่องพุทธวจนะและกิจกรรมการเรียนธรรมศึกษาชั้นตรีโทเอกซึ่งกิจกรรมต่างๆเหล่านี้นอกจากจะช่วยส่งเสริมให้นักเรียนเข้าใจและเข้าถึงพระพุทธศาสนามากขึ้นแล้วยังช่วยปรับเปลี่ยนพฤติกรรมของนักเรียนให้เป็นนักเรียนดีคิดดีพูดดีและทำดี
คุณครูมีส่วนที่สำคัญที่สุด เราจะต้องดึงชุมชน ดึงผู้ปกครองนะครับ เข้ามามีส่วนร่วมในการทำกิจกรรมทุกกิจกรรมภายในโรงเรียนครับ ก็จะทำให้งานของเรานั้นประสบความสำเร็จครับ
และไม่ใช่แค่ครูหรือเด็กนักเรียนเท่านั้นที่มีส่วนร่วมในโครงการเสริมสร้างคุณธรรมและจริยธรรมในสถานศึกษาแต่ยังรวมถึงผู้มีส่วนเกี่ยวข้องทางการศึกษาทั้งหมดซึ่งครอบคลุมถึงผู้ปกครองและชุมชน จนโรงเรียนเทศบาลคูหาสวรรค์จังหวัดพัทลุงแห่งนี้ได้รับรางวัลชนะเลิศโรงเรียนต้นแบบเสริมสร้างคุณธรรมและจริยธรรมในสถานศึกษาในสังกัดองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นอีกด้วย